สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับเกม Toca World นะครับกับน้องบิงน้องบิงวันนี้จะแต่งละครสั้นน้องบิงอนุบาล3นะจะแต่งละครสั้นได้แล้วเหรอน้องบิงครับนี่คือใครครับ
นี่คือคนเก็บขยะแล้วก็ดูแลที่นี่
โอ้น้องบิง น้องบิงแต่งละครสั้นเรื่องคนเก็บขยะ โอ้โห มีทั้งรถมือสองมีทั้งของเล่นเก่า แล้วก็มีตู้เย็นเก่า
ไม่พ่อ
แล้วก็มีถังขยะ
ไม่พ่อ
ไหนครับไหนน้องบิงเดี๋ยวให้น้องบิงพูดเองดีกว่า
นี่
เริ่มเลยครับ มีอะไรบ้างอ่ะโอ้ของเล่นเก่าเต็มเลย
แล้วก็มีสองอันนี้แล้วก็จะเป็น นี่
โอ้โหมีอะไรอยู่ในต้นไม้ด้วยโอ้โหมีของเยอะเลยมีนกฮูกด้วยเปิดประตูตรงนั้นมีตรงนี้ข้างล่างนี้อีก
นี่ที่นอน
มีที่นอนด้วยเป็นบ้านต้นไม้
และตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้และนี่
ได้ โอ้โหที่นี่นะครับเป็นของเก่าที่มีค่านะมีของอะไรเยอะไปหมดเลยน้องบิงสร้างเองเหรอครับและแล้ววันนี้ก็มาถึงครับน้องคนนี้คือใครครับ
คือ คนที่ แบบ เกลียดคนจน
อ๋อคนนี้นะครับหมวกผมสีชมพูเนี่ย คนนี้เขาไม่ค่อยชอบคนจนเลยอะ แล้วเวลาเนี้ยเขาก็จะดูถูกคนจนด้วยใช่ไหม ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน
เขายังละเมออยู่เขาก็เลยเก็บเงินไป คนนี้เขามองไม่เห็นไง แล้วเขาก็เอา iPad ไปด้วย
เขาเป็นขโมยเหรอ
ใช่
อ๋อคนนี้เขาเป็นขโมยเขามาขโมยเงิน
ใช่
แล้วก็มาขโมย iPad
เขามากินน้ำของที่นี่
มาแอบกินน้ำอีก โอ้ แล้วก็เดินกลับเดินกลับ
เดี๋ยวต้องใส่นี้ไว้
โอ้แล้วก็เอาเงินกับของนี้ใส่ไปในกล่อง แล้วก็ถือ แล้วก็แอบกลับอุ้ยเนี่ย คนนี้ที่เป็นพนักงานน่ะพนักงานหลับหรอมองไม่เห็นเหรออุ้ยพนักงานออกมาแล้ว
ไม่ ขอตรวจก่อนนะคะเพราะว่านี้เป็นของฉัน
ขอตรวจก่อนเหรอเอาแล้วครับพนักงานเปิดกล่องมาตรวจดูนะครับ เจออะไรไหมเจออะไรไหมอุ้ยโกรธเลยอะเพราะว่าเจอไง
นี่เธอเอาอะไรไปเนี่ย
เธอมาเอาเงินไปได้ไง
แต่ ฉันก็ไปปกติไม่ใช่หรอแต่นี้มันที่นอนของน้องๆฉันนะ เธอไม่รู้เลยหรอว่าอันนี้เป็นอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ไปดีกว่า
อ้าว หนีไปแล้วทุกคนขโมยหนีไปแล้ว ดีนะพนักงานจับทัน นี่ตอนนี้นะครับพนักงานก็กำลังจะไปซื้อของ
ไป
มีตังแล้วมีตังแล้ว ซื้ออะไรดีนะตอนนี้เรากำลังหาหมู่บ้านที่ขายของอยู่ โหหมู่บ้านหิมะ อ๋อนี่ไงร้านขายนมวัว
ไว้ เอาขี้ไปกินไป
เฮ้ยทำไมเอาขี้ให้กินล่ะ โอ้คนเมื่อกี้ที่เป็น
นี่แหละ
ขโมยอ่ะเอาขี้ให้เพื่อนกิน
นี่ไง นี่
โอ้แล้วก็โยนลูกบอลใส่เพื่อนด้วย
ไปแล้ว ลูก ทำไมไปร้องไห้อยู่ตรงนั้นนั่นน่ะแม่หาตังค์ได้แม่ก็ได้ iPad มาด้วยลูกฮะจริงเหรอคะแม่ จริงสิเนี่ยอันนี้ก็ตังจริง ลองเอาไปซื้อของสิ ได้ครับแม่ ไปกัน
ตอนนี้เรากำลังมาห้างใช่ไหมมาเซ็นทรัล
ห้าง
โหที่เซ็นทรัลมีของเยอะเลย
นี่ลูกที่นี่แหละที่แม่ชอบมา
แม่ชอบมาซื้อของเหรอคะ โหกดเงินออกมาเยอะเลยแม่ แม่จะซื้อของเล่นให้หนูเยอะเลยเหรอ
ใช่จ้ะลูก ลูกจะซื้ออะไรหยิบเลย
ทำไมเงินแม่เยอะจัง
ไป ไปซื้ออะไร
ซื้ออะไรดีนะ อุ้ยซื้อตุ๊กตาได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
หนูอยากซื้อรถไฟค่ะแม่
เดี๋ยวลูกไปดูอาหารก่อนดีกว่าไหม
ซื้อป๊อปอ๋อเราจะซื้ออาหารไปกินที่บ้านเหรอคะแม่
นี่เอาน
ซื้อนมซื้อน้ำส้ม
ม
ซื้อนมสตรอเบอรี่ซื้อนมช็อกโกแลต
แล้วก็ นมช็อกโกแลต
โอ้ซื้อนมเยอะเลยเหรอคะแม่
ใช่เพราะนมมันมีประโยชน์ไงลูก
แต่หนูอยากกินขนมปังค่ะแม่
นมปังเหรอได้จ้ะลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก วางไว้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวแม่หยิบกระเป๋าก่อน
อ๋อมีตะกร้ามาด้วยเหรอคะ
โอเค
แม่เอาขนมปังด้วยอุ้ยเจออะไรอยู่ตรงขนมปังอ่ะ
ลูกจะเอาขนมปังใช่ไหม อุ้ย แม่เจอตังค์แล้วลูก
โอ้เจอตังอยู่ตรงขนมปังคุณแม่ถ้าคุณแม่เจอตังอ่ะคุณแม่ต้องเอาไปให้คนนี้ โอ้มีตังแอบซ่อนอยู่เต็มเลยเป็นตังความลับหรือเปล่า โหน้องบิงหาใหญ่เลยเหรอ
ใช่
เราไปซื้ออะไรกันต่อดีล่ะคุณแม่
ลูกเราซื้อไก่ไปด้วยไหมไก่
อ๋อเราจะทำไก่งวงกันเหรออุ้ย คุณแม่กินไก่ไปแล้ว ไก่มันแอบเข้าไปในปากคุณแม่
<laughs> เดี๋ยวแม่น่าจะเอา พ่อหนูหาตั้งนานน่ะ
อ้าว คุณ เมื่อกี้พ่อแบงค์ขยับผิดครับคุณแม่กินเงินเข้าไปโอ้ต้องกดเงินออกมาใหม่
โหได้เงินแค่นี้เลย
ใช่เงินหมดเลยอ่ะ
ก็พ่ออ่ะ
โอ้ คุณแม่กินไปอ่ะ
ก็พ่อทำอ่ะ
โอ้ก็พ่อไม่รู้ว่าคุณแม่ก็อ้ำไปทำไมล่ะ
ก็พ่อไปขยับทำไมอ่ะ
โอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรแต่หนูอยากได้ของเล่นนะหนูยังไม่ได้ของเล่นเลยอ่ะแม่
35 บาทค่ะ ได้จ้ะของเล่นน่ะถูก
เราไปซื้อของเล่นกันได้ไหม
ได้
โอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณนะคะ
ของเล่นถูก
อุ้ยอยากได้รถแข่งอ่ะคุณแม่
รถแข่ง
เนี่ยรถแข่งสีเหลืองอ่ะเอารถแข่งสีเหลืองด้วย
นี่ลูกถือไปเองได้ไหม
ได้ค่ะคุณแม่งั้นเราไปจ่ายตังค์กันเลยค่ะทั้งหมด 2,000
2,500 บาทค่ะ
คุณแม่มีตังค์ไหมอ่ะ
นี่ค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่กินเงินไปเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะงั้นเราไปกลับบ้านกันเถอะ มาถึงแล้วครับที่บ้านของเราเดี๋ยวเรามาดูนะ ว่ามีของกินเยอะเปล่าอุ้ยบ้านเราเป็นสีม่วงเหรออุ้ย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 เรามารีวิวบ้านกันนี่คือบ้านของเราใช่
นี่คือทางเข้า
บ้านของเราแต่งธีมสีม่วงหมดเลยอุ้ยมีใครมั่งคะเนี่ยทำไมมี3คนเลยคะ
นี่คือพี่ชายเราและเราชื่อ
อ๋อพี่ชาย
น้องสุดและ
อันนี้พี่เอนี่บี
ไม่คนนี้ชื่อตินติน
ตินตินพี่ชายชื่อตินตินและน้องบิงชื่ออะไรคนเนี้ย
ชื่ออลิน
อลินตินตินอลินอันนี้แม่กิฟ
<laughs> ใช่
นี่บ้านของเราน่าอยู่งดงามเลยอุ้ยเริ่มมืดแล้วว่าบิงเราไปเข้าบ้านกัน
ไม่ถ้าอยู่บ้านมันต้องมืด
อ๋อเหรอ
บ้านเนี้ย นี่เป็นห้องเรียน
ว้า ห้องเรียนสีม่วงเหรอ
นี่เรามาดูห้องเรียนกันเอา
โอเคได้เลยค่ะ
เธอไปกดอะไรก็มาแล้ว
เราจะดูห้องอะไรนะคะ
ห้องเรียน
ไหนไหนห้องเรียนอยู่ไหน
นี่ ของ
นี่ห้องเรียนเหรอ
ใช่
อ๋อ
นี่ มีของหลายแบบ
มีเชอรี่มีดาวเสาร์มี หัวกะโหลกด้วยเอาหัวกะโหลกมาไว้ได้ยังไง
เดี๋ยววันนี้ เราต้องนอนแล้วก็รีบตื่นเช้านะ โอเคค่ะคุณแม่ แม่นอนก่อน
แล้วหนูนอนเตียงไหนล่ะ
กว่า
หนูไม่เห็นมีเตียงเลย
ให้พี่นอนข้างล่าง พี่โตแล้วพี่จะนอนตรงนี้
อ๋อ
พี่หลับเลย
โอเคค่ะ
พี่หลับก่อน
งั้นพี่หลับเลยนะคะ
แต่ว่า
ฮะ
ก็มีเรื่องเกิดมาอีกแล้ว
เกิดเรื่องแล้วทุกคนตอนนี้กำลังมืดแล้วทุกคนในบ้านก็หลับหมดเลย มีคนนี้นะครับมาแอบมาที่หน้าบ้าน ไม่รู้ว่าปลอมตัวเป็นคุณยายหรือเปล่าหน้าแก่มากเดินมาที่บ้านของเรา
ฉันจะไปหาลูก
อุ้ยเขาเข้ามาในบ้านเราแล้วและในบ้านของเราก็หลับกันหมดซะด้วยไม่มีใครมองเห็นคุณย่าคนนี้เลย เอาละครับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณย่าเข้ามาในบ้าน อุ้ย
ว้ายคุณย่า
ยายคุณย่าเข้ามาทำไมออกไปเดี๋ยวนี้
สวัสดี อะไรพ่อ
อ้าว
เป็น คุณย่าของ
คุณย่าตัวจริงเหรอ
ใช่
อ๋อคุณย่าตัวจริงเราก็นึกว่า
คุณย่าจะเอานี้มาให้
คุณย่าเป็นโจร
เนี่ย
ไหน
นี่ จ้า
อ๋อนี่จะลูกคุณย่าเอาหัวใจกล่องเพชรมาให้กล่องทองด้วย อุ้ยโอ้ยช็อกโกแลตรูปหัวใจอ่ะ
ไหน เดี๋ยวเก็บไว้กิน ตอนเช้า
ขอบคุณนะคุณย่า
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าก็มีคนมาอีกแล้ว
เอาแล้วครับทุกคน เมื่อกี้คุณย่ามาที่บ้านแต่ว่าตาเนี้ยเป็นเด็กนะไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
เด็กอะไรพ่อ
เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย เป็นคนดีหรือเป็นคนร้ายเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สว่างแล้วครับมีคนมาบ้านเรา3 คนแน่ไหนเข้าไปดูในบ้านสิ โหคนนี้น่าโกรธมากบิง แล้วคนในบ้านเขาจะตกใจไหมอ่ะโอ้โหโหโหเกิดการต่อสู้แย่งชิงอุ้ยนั่นไงโดนตุยเย่ไปแล้วหนึ่ง
เพื่อนเราไปขโมยเงินกันไหม
เฮ้ยจะขโมยเงินกัน้เลยเหรอ
ได พ่อแป๊บนึงนะ
ได้เหรอ ได้
มันชนะนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะอะไรนะไม่ได้ยิน
ใครขโมยเงินได้ก่อนคนนั้นชนะ
แข่งขโมยเงินเหรอ ทุกคนครับผู้ชาย2 คนนี้เข้ามาในบ้านของเราตอนกลางคืน
โอ้ยหิวกินขนมดีกว่า
หลับกันหมดเลย แอบกินขนมอีก
เขาบอกว่าหิว
อ๋อหิวแอบกินขนมของพวกเราอะ
ขอกินหมดเลยด้วยกัน
อุ้ย อุ้ยกินกินอุ้ยอุ้ยกินอะไรเข้าไปอะทำไมหน้าเป็นแบบนั้น
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว โอ้โหกินขนมกันเก่งอะกินโอริโอด้วยอุ้ย
นี่ของไทยเนี่ยมีป้ายยายไว้ด้วย
อุ้ย มันมีอะไรอยู่ข้างในหัวใจอะ
แต่ว่าจริงๆอ่ะคุณยายอ่ะช่วย
เหรอ
ว่าอันเนี้ยจะเป็นยาพิษ
อ๋อ อุ้ยทุกคนกินช็อกโกแลตรูปหัวใจแล้วที่เป็นของขวัญที่คุณยายทำอ่ะ โหแล้วก็กินอุ้ยกินซอสมะเขือเทศแล้วสีผมกลายเป็นอุ้ย
เปลี่ยนสีผมก่อน ว้าย
เฮ้ยทุกคน
ทำไงดีทำไงดี
เริ่มปวดท้องแล้วว่ะ
โอ้ย
อุ้ยโจรปวดท้องโจรปวดท้อง
ท้อง ได้
โหทุกคนโจรปวดท้องโจรมาเข้าห้องน้ำแล้ว
เข้าได้ทีละคนนะ
โอเค
แต่
คนที่หนึ่งอึเลยอ่ะท้องเสียเลยอ่ะอ๋อคุณยายเขาเอาช็อกโกแลตรูปหัวใจเป็นช็อกโกแลตท้องเสียมา
เข้าก่อน
โอเค
โคกแล้ว
โหเราจะไปค้นกระเป๋าแล้วครับ ในกระเป๋าคุโรมิอุ้ย
เฮ้ย
เจอทอง แล้วก็เจอเงิน
ตูตู ตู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 
ตืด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 เอาละครับ ตื่นแล้วครับตื่นแล้วอุ้ยตื่นแล้วเร็วเร็วตื่นตื่นตื่นมีขโมยมา เมื่อกี้มันมีสัญญาณเตือนภัยครับทุกคน โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วโอ้จับจับจับขโมยปุ่มปุ่มปุ่มปั้มปุ่มปั้มหลักฐานอยู่ในมือ โอ้ขโมยหน้าแดงเลยครับขโมยหน้าแดง เอาละครับเอาละครับ ขโมยสองคนนี้โดนจับโดนจับติดคุกแน่ๆมาขโมยเงินกับทองได้ยังไง
มีเพื่อนเขามาด้วยเพื่อนเขาแอบมา
อุ้ย ฮะมีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งโอ้ยมีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งครับดูซิว่าเพื่อนคนนี้จะมาช่วย
คนนี้เป็นคนเก่งที่สุดใน
เหรออุ้ยมาแล้ว มีคนใหม่มาอีกคนหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห
โอ้เดินมาถึงแล้ว กำลังต่อสู้กัน
แต่จริงๆอ่ะ
จริงๆคือยังไงครับ
คนเนี้ย เขาเป็นพ่อของสองคนนี้
โอ้
เขาก็เลยไม่ได้ต่อสู้เขาเลยไปบอกพวกว่า อย่าไปทำเขาเพราะว่าเขาเป็น พ่อแม่ลูกของฉันไป
ไปแล้ว
โทษนะที่เพื่อนฉันน่ะมารำคาญมึง ต้องขอโทษด้วยจริงๆฉันดูแลให้
ได้เลย
ฉันจะแอบที่ใหม่ โอเคแค่นี้ก็นอนได้แล้ว
ขอบคุณนะ
โค
คลิปนี้จบยังคะ
จบแล้ว
นี่ทุกคนเป็นยังไงบ้างละครสั้นของน้องบิงสนุกไหมครับเรื่องนี้เรื่องยาวมากเลยนะตั้งแต่อยู่บ้านแล้วมีโจรมาขโมยแล้วก็กินช็อกโกแลตคุณยายงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
ฝากเพื่อนกดติดตามแรงใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ให้ช่องบิงไบด้วยนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย